การหารือกับซาบิก ผลเป็นยังไงบ้างคะ มีข่าวดีสำหรับประเทศไทยไหมคะ
ครับ ซาบิกเนี่ยถือว่าเป็นบริษัทที่ผลิตปุ๋ยรายใหญ่บริษัทหนึ่งของโลกนะครับแล้วก็รายใหญ่ของซาอุดิอาระเบีย ทีนี้วันนี้ก็ได้มีโอกาส หารือกับ CEO ของซาบิก ซึ่ง ข้อมูลเบื้องต้นที่อยากจะเรียนให้ทราบก็คือว่า ซาบิกเนี่ยเป็นบริษัทที่ก็ทำธุรกิจหลายด้านโดยเฉพาะด้านปิโตรเคมีแล้วก็มีทั้งเรื่องปุ๋ยเรื่องอุปกรณ์การเรื่องเคมีภัณฑ์ เป็นด้านหลักนะครับแล้วก็อื่นๆอีกเยอะเลยครับเคมีภัณฑ์ก็มีทั้งในเรื่องของอุปกรณ์การแพทย์ในเรื่องของ แพคเกจจิ้งต่างๆนะครับ ซึ่งซาบิกก็ทำธุรกิจมา50ปีแล้ว แล้วก็ถือว่า เป็นอันดับหนึ่งในตะวันออกกลางเป็นบริษัทที่ทำด้านนี้ ค้าขายกับ50ประเทศทั่วโลกไทยเราก็ถือว่าเป็นหนึ่งในนั้นแล้วก็ เขาบอกว่าหลังจากเรา ได้ปรับความสัมพันธ์ใหม่เนี่ยเขาก็ให้ความสำคัญกับประเทศไทยเป็นพิเศษนะครับตามนโยบายของรัฐบาลทั้งสองฝ่าย ซึ่ง ในเรื่องปุ๋ย รัฐบาลซาอุดิอาระเบียก็ ต้องการที่จะอำนวยความสะดวกในเรื่องของการเจรจาเพื่อให้ประเทศไทยสามารถนำเข้าปุ๋ยจากซาอุดิอาระเบียได้มากขึ้นนะครับอย่างน้อยที่สุดนโยบายของผมก็คือ ตราบเท่าที่เรายังแก้ปัญหาเรื่องราคาไม่ได้เพราะต้นทุนการผลิตเนี่ย มันสูงขึ้นมากแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยปุ๋ยมันทำจากแก๊สเมื่อราคาแก๊สในตลาดโลกยังสูงเนี่ย ก็ส่งผลให้ราคาปุ๋ยในตลาดโลกมันสูงขึ้นด้วย เราต้องนำเข้าปุ๋ย 100% เพราะฉะนั้นต้นทุนการนำเข้าปุ๋ยในประเทศไทยก็สูงขึ้นตามราคาปุ๋ยในตลาดโลกและราคาแก๊สในตลาดโลกรวมทั้งเราต้องขนส่งปุ๋ย เข้ามาซึ่งต้องใช้น้ำมัน ขณะที่ราคาน้ำมันก็สูงด้วย ในโลกนะครับเพราะนั้นก็ทำให้ราคาปุ๋ยในประเทศก็ยังมีราคาสูงอยู่แต่ว่า ในประเทศเนี่ยเราต้องแก้ปัญหา2ข้อข้อ1คือแก้ปัญหาเรื่องราคา กับ2แก้ปัญหาเรื่องปริมาณปุ๋ยที่นำเข้าต้องไม่ให้ขาดแคลน สำหรับความต้องการใช้ของเกษตรกรไม่งั้นจะเกิดปัญหาใหม่ที่หนักกว่าเฉพาะเรื่องราคานะครับส่วนเรื่องราคาเราก็แก้ปัญหาด้วยวิธีจัดทำโครงสร้าง ราคาใหม่โดยกรมการค้าภายในเป็นผู้ดำเนินการ ซึ่งขณะนี้เราทำเสร็จแล้วให้สอดคล้องกับต้นทุนที่เป็นจริง ในการนำเข้าดูจากใบ invoice ที่นำเข้าจริงๆซื้อขายจริงนะครับแล้วก็มาทอนเป็นราคาขายหน้าโรงงานว่าควรจะเป็นเท่าไหร่เพื่อให้ยุติธรรมสำหรับเกษตรกรที่เป็นผู้ใช้ปลายทางแล้วก็ยุติธรรมสำหรับผู้นำเข้าด้วยว่าถ้าเขานำเข้ามาราคาสูงเนี่ยบังคับให้ก็ขายถูกเดี๋ยวปุ๋ยก็ขาดเขาเลิกนำเข้าเพราะมันมีตัวเลขบอกแล้วว่าบางช่วงที่เรากดราคาเยอะๆเนี่ยเขาก็หยุดนำเข้า สุดท้ายก็จะกลายเป็นปัญหา การขาดแคลนปุ๋ยส่วนในเรื่องปริมาณตอนนี้ก็ถือว่าแก้ปัญหา ลุล่วงสำหรับข้อนี้นะครับ นั่นก็คือว่า เราได้เร่งเจรจากับซาอุดิอาระเบียในการนำเข้าปุ๋ยซึ่งขณะนี้เรา ได้มีการ ทำสัญญาซื้อขายในการที่จะนำเข้าปุ๋ยได้แล้วจนกระทั่งถึงเดือนกรกฎาคมเนี่ยจำนวน 325,000 ตัน แล้วก็สำหรับเดือนสิงหานี้ ก็ได้มีการเจรจากันในการที่จะนำเข้าเพิ่มเติม 102,000 ตัน ซึ่งรวมแล้วก็หมายความว่าสำหรับการนำเข้าปุ๋ยจากซาอุดิอาระเบียที่เป็นตัวเลขของความสำเร็จเพื่อแก้ปัญหาปริมาณปุ๋ยก็จะเป็น 425,000 ตัน ที่เรามีสัญญาชัดเจนแล้วก็ล็อตสุดท้ายก็จะดำเนินการให้เสร็จสิ้นในเดือนสิงหาคมนี้นะครับอันนี้ก็เป็นความก้าวหน้าที่ขออนุญาตเรียนให้ได้รับทราบนะครับอย่างน้อยก็แก้ปัญหาไปได้ข้อหนึ่ง สำหรับกับเกษตรกรคือปัญหาขาดแคลนปุ๋ยไม่น่าจะเกิดขึ้น นะครับเพราะว่าเราได้นำเข้าจากซาอุนี่มากขึ้นแต่ว่าเรื่องราคายังต้องเป็นไปตามกลไกของ ราคาปุ๋ยในตลาดโลกแล้วก็ตราบเท่าที่ราคาแก๊สในตลาดโลกนี่ยังสูงอยู่ราคาน้ำมันยังสูงที่ต้องขนส่งปุ๋ยในการนำเข้าเนี่ยราคาปุ๋ยก็ยังจะต้อง สอดคล้องกับตลาดโลกอยู่แต่การทำโครงสร้างราคาเที่ยวนี้เนี่ยผมเรียนเลย ว่าเราทำโครงสร้างราคาเพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับเกษตรกร มากกว่าผู้นำเข้าแต่แน่นอนต้องให้ผู้นำเข้าก็มีกำไร ไม่งั้นเขาก็ไม่นำเข้าแต่ว่าสัดส่วนโครงสร้างราคาใหม่ อัตรากำไร สัดส่วนกำไรของผู้นำเข้าน้อยลงกว่าโครงสร้างเดิม ที่ได้เคยใช้มา ก็ แปลว่าก็ช่วยให้เกษตรกรสามารถซื้อปุ๋ยในราคาที่ย่อมเยาลงมาแต่สูงไหมยังสูงครับ เพราะนั้นทางออกอีกทางหนึ่งที่รัฐบาลจะแก้ปัญหาก็คือจะต้องจัดโครงการปุ๋ยราคาพิเศษเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรเป็นการเฉพาะ ซึ่งผมก็สั่งการไปแล้วว่าจะทำอย่างไรให้กระทรวงเกษตรกับกระทรวงพาณิชย์ร่วมมือกันในการที่จะ แสวงหาแหล่งปุ๋ยราคา พิเศษจริงๆซึ่งรู้ว่ามันไม่ง่ายเพราะว่าปุ๋ยเขาก็ต้องขายกันในราคาตลาดเพราะไม่เช่นนั้นเนี่ย ประเทศไหนนำเข้าราคาพิเศษประเทศที่ ได้คนละราคาก็จะมีปัญหาตามมาในการเจรจาทางการค้าแต่เราก็จะพยายามครับแล้วก็จะจัดปุ๋ยราคาพิเศษนี้ให้กับกลุ่มเกษตรกร ส่วน แต่ละรายก็เป็นราคาตลาดไปก็ได้มอบหมายไปแล้วว่าให้ พยายามเร่งเจรจาแสวงหาแหล่งปุ๋ยราคาพิเศษต่อไปนะครับ
ท่านรองจากการที่เรานำเข้าจากซาอุรวมแล้ว420,000เนี่ยมันจะเพียงพอต่อความต้องการปริมาณของบ้านเรา
คาดว่า
ความต้องการใช้ปุ๋ยก็มีเยอะครับแต่อย่างน้อยซาอุเนี่ยเราถือว่าเรานำเข้าได้เยอะขึ้น
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นการนำเข้าเร่งรัดมากขึ้น กว่าในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเพราะว่ารัฐบาลเขาก็ไฟเขียว ที่จะให้โอกาสเราในการนำเข้าปุ๋ยมามากขึ้น
อย่างนั้นเท่ากับว่าปี
เช่นแต่เดิมเนี่ยเรานำเข้าจากซาบิกเป็นหลักแต่ช่วงหลังรัฐบาลซาอุก็อนุญาตให้นำเข้าจากมาเด่นได้ด้วย
อืม
ซึ่งมาเด่นเนี่ยเขาผลิตฟอสฟอรัสคือตัว P เป็นหลักแต่ว่าส่วนซาบิกเขาผลิตยูเรียเป็นด้านหลักเพราะนั้นเราก็จะได้แหล่งนำเข้าฟอสฟอรัสกับยูเรียได้มากขึ้น
ครับ
ส่วนตัวที่โพแทสเซียมก็หาจากแหล่งอื่น นะครับ
โครงการปุ๋ยราคาพิเศษเนี่ยค่ะที่เราจะจัดให้กับเกษตรกรจะทำได้เมื่อไหร่คะ
ได้ทำมาแล้วรอบหนึ่ง โดย ใช้ความร่วมมือไม่ได้ใช้เงิน ใช้ความร่วมมือระหว่างสมาคม ปุ๋ยของประเทศไทยนะครับกับกระทรวงเกษตรแล้วก็กระทรวงพาณิชย์ในการ ปรับราคาปุ๋ยให้ลดลงกว่าราคาตลาดกระสอบหนึ่ง 20-50 บาทแล้วก็จัดไปทั้งหมด 4,500,000 ตัน แต่ว่าโครงการนี้จบไปแล้ว แล้วก็สามารถ ขายปุ๋ยให้เกษตรกรหรือกลุ่มเกษตรกรในราคาพิเศษเนี่ยไปถึงประมาณ 300,000 กว่าตันนะครับ
3.15 ล้าน
3เท่าไหร่นะ
3.15 ล้านกระสอบ
3.15 ล้านกระสอบตะกี้ไม่ใช่ตันนะครับกระสอบ 4,500,000 กระสอบครับ
จะมีเฟส2ไหมคะ
ก็พยายามดูอยู่แต่ว่า ช่วงนี้เนี่ย ก็ต้องขึ้นอยู่กับ พ่อค้าหรือผู้ประกอบการด้วยเพราะเขามาช่วยเราแต่ละครั้งเนี่ยเขาก็ กระทบธุรกิจเขาอยู่เหมือนกันนะครับแต่เราก็เห็นใจเกษตรกรเพราะนั้นก็พยายามมันมีอีกทางหนึ่งแต่ว่าอันนี้ต้องใช้เงินจำนวนมากก็คือวิธีการในการที่จะช่วย สนับสนุน หรือที่เรียกว่า ช่วย ชดเชยราคาปุ๋ย ให้กับเกษตรกรซึ่งอันนี้ก็ยังต้องรอการพิจารณาของฝ่ายต่างๆที่ดูแลทางด้านการเงินการคลังของประเทศอยู่นะครับ
ก็ลองตัวราคาที่เรานำเข้าจาก ซาอุเนี่ยมันจะทำให้ตอบโจทย์ในของเกษตรกรเราซื้อได้ในราคาถูกลงสักกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
อย่างน้อยตอบโจทย์เรื่อง ปริมาณที่ปุ๋ยจะไม่ขาด แต่ในเรื่องราคายังไม่ตอบโจทย์ 100% เพราะว่าราคาปุ๋ยในตลาดโลกก็ยังสูงอยู่ผมพูดความจริงนะครับไม่อยากพูดอะไรที่มันไม่จริง พูดความจริง ว่าตอนนี้เราก็เห็นใจเกษตรกรแต่ รัฐบาลก็มีหน้าที่ต้องแก้2ข้อแก้1เรื่องราคาซึ่งก็ยังทำไม่ได้เต็มร้อยแต่โครงสร้างราคาใหม่เนี่ยผู้นำเข้าปุ๋ยผู้ประกอบการคนขายปุ๋ยได้กำไรน้อยลง นะครับแต่ว่าราคาเนี่ย แทนที่มันจะสูงขึ้นไป100มันก็อาจจะสูงขึ้นไปเหลือแค่80 85 90แต่ว่าสูงไหมสูงครับ แต่ว่าอย่างน้อยข้อ2ปริมาณไม่ขาด เราก็ต้องแก้2ข้อนะครับ ขอบคุณครับ
ครับ